สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับมาอยู่กับรถ MPV หรูนะครับของค่าย Toyota หรือว่าแบรนด์ Toyota ก็คือ Alphard แล้วก็ Vellfire ในเวอร์ชัน 40 นั่นเองครับ เป็นรถตู้หรือว่ารถ MPV ในเจเนอเรชันที่ 4 นะครับ รถรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการปรับโฉมใหม่ทั้งหมดนะครับตั้งแต่แพลตฟอร์มที่เป็น TNGA เข้ามา ส่วนหน้าตาก็มีความหลากหลาย ซึ่ง Toyota Motor ประเทศไทยก็เลือกนำเจ้า Alphard แล้วก็ Vellfire ที่ขายอยู่ในต่างประเทศนะครับมาทำตลาดด้วยกัน 3 รุ่นด้วยกันครับ โดยรุ่น Alphard ก็จะมีทั้งหมด 2 รุ่นก็คือในรุ่นท็อปสุดรุ่น 2.5 HEV Luxury แล้วก็รุ่นรองลงมาก็คือ 2.5 HEV ครับ ส่วนในรุ่น Vellfire นะครับที่มีดีไซน์สปอร์ตกว่า ก็จะมีทำตลาดเฉพาะรุ่นเดียวนะครับเป็นรุ่น 2.5 HEV ครับก็เรียกได้ว่าทั้ง 3 รุ่นนะครับตอนนี้ Toyota ก็นำมาทำตลาด ซึ่งราคาคาดการณ์ในรุ่นนี้ก็ไม่น่าจะเกิน4.5 ล้านนะครับส่วนในรุ่นรองท็อปนะครับทั้ง Vellfire และก็ Alphard ก็ประมาณ 4 ล้านต้นๆครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูในวันเปิดตัวอีกครั้งนะครับว่าราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สำหรับเจ้า Alphard นะครับในรุ่น 2.5 HEV Luxury รุ่นนี้ ถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ 2.5 Hybrid HEV มาพร้อมกับระบบ E4 หรือว่าระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ มอเตอร์ก็วางทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง โดยเฉพาะมอเตอร์ก็มีการออกแบบแล้วก็พัฒนาใหม่ทั้งหมด เครื่องยนต์ 2.5 บล็อกนี้นะครับ ถ้าเราจะดูในรายละเอียดแล้วเป็นเครื่องยนต์ที่มีการต่อยอดหรือว่านำมาจาก Toyota Camry นะครับที่ขายในบ้านเรานั่นเอง ส่วนรายละเอียดนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น Luxury เพราะฉะนั้นในเรื่องของรายละเอียด Option Feature นะครับก็ให้ความหรูหราขึ้นมามากมาย โดยเฉพาะกระจังด้านหน้านะครับดีไซน์ต้องบอกว่าหรูหรามากครับเป็นกระจังที่มีดีไซน์แบบเต็มพื้นที่ แล้วก็มีร่องระบายอากาศนะครับเล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่าในเรื่องของระบบระบายอากาศต่างๆ หรือว่าระบบ aero นะครับที่จะเข้าไประบายอากาศในห้องเครื่องต้องบอกว่าเพียงพอแน่นอน แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญอีกอย่างนะครับนี่ครับ โลโก้ Toyota ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นโลโก้ของแบรนด์ Alphard เท่านั้นครับเป็นโลโก้ที่เป็นเส้นตรงนี้นะครับตรงนี้ก็แตกต่างกันไปเพราะว่าใช้โลโก้3ห่วงขึ้นมานะครับตรงนี้นะถือว่าเป็นโลโก้ใหม่ล่าสุดหรือว่านำมาใช้ครั้งแรกเช่นกันครับส่วนอื่นๆนะครับในเรื่องของรายละเอียดมีอะไรที่น่าสนใจอีกนี่ครับ ระบบความปลอดภัยชั้นสูงนะครับ ก็ติดตั้งเข้ามาเป็นระบบความปลอดภัยชั้นสูงล่าสุดที่เรียกว่า TSS เวอร์ชัน3นะครับหรือว่า Toyota Safety Sense ในเวอร์ชันที่ 3 นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าใหม่ทั้งหมดครับสำหรับระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งเข้ามาใน Toyota Alphard รุ่นใหม่ครับ มาดูรายละเอียดของชุดไฟหน้า ชุดไฟหน้านะครับต้องบอกว่าสวยงามเลยนะครับ เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ LED 3 ดวงนะครับ แบ่งเป็นไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟทั้งไฟเลี้ยวในตัวนะครับ รวมทั้งไฟ Daytime Running Light ที่ติดตั้งเข้ามาด้วยครับ สวยงามมาก ๆ ครับสำหรับชุดไฟแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกที่เป็นไฟแบบ Full LED ทั้งหมดครับสำหรับชุดไฟด้านหน้าครับ แล้วก็กล้องนะครับติดตั้งเข้ามาครบนะครับ เป็นกล้อง 360 องศาบริเวณด้านหน้ากระจังนะครับ แล้วก็บริเวณกระจกมองข้างแล้วก็ฝาประตูท้ายครับ ตรงนี้ก็จะเป็นออปชันที่ทันสมัยสำหรับรถยนต์ยุคนี้อยู่แล้วครับสำหรับรายละเอียดของล้อนะครับในรุ่นท็อปสุด 2.5 HEV Luxury นะครับเป็นล้อขนาด 19 นิ้วที่ตกแต่งเข้ามาเป็นล้อลายก้านที่สวยงามแล้วก็ดูสปอร์ตมากครับ เป็นล้อขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ รัดกับยางมิชลิน Primacy SUV ครับ ยางก็จะมีขนาด 225 55 R19 ครับ ยางชุดนี้นะครับก็จะใส่ใน Toyota Vellfire เช่นกันครับสำหรับรายละเอียดด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ถือว่าเป็นดีไซน์คล้ายเดิมนะครับ แม้ว่าจะมีความหรูหรามากขึ้น หรือว่าดีไซน์ก็คล้ายๆกับใน Lexus LM เช่นกัน มีการตกแต่งกรอบหรือว่าขอบต่างๆ ขอบประตูต่างๆ ก็จะเป็นขอบแบบโครเมียมนะครับ ตกแต่งเข้ามาแล้วก็ให้ความหรูหรานี่ครับบริเวณข้างประตูก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ที่เป็น Alphard นะครับตรงนี้นะฮะถ้าใครได้ดูนะครับตอนนี้ก็นะครับบริเวณหน้ากระจังโลโก้ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ เป็นโลโก้3ห่วงของ Toyota แทนครับ ประตูต่างๆ ก็เป็นแบบ keyless sensor ทั้งหมดนะครับ ให้ความสะดวกสบายความหรูหราเข้ามาเต็มที่นะครับ ตกแต่งกรอบโครเมียมเข้ามาทั้งหมดครับ แล้วก็โครงสร้างตัวรถต้องบอกเลยนะครับว่าบริเวณเสา C ตรงนี้นะครับ เป็นโครงสร้างที่แข็งแกร่ง เพราะว่ามีการออกแบบบริเวณชัสซีด้านล่างก็จะเป็นการออกแบบระหว่างนะครับ เสาบริเวณเสา B มาบริเวณเสา C นะครับมีโครงสร้างหรือว่ามีเหล็กค้ำรูปตัว V อยู่นะครับเป็นเหล็กค้ำรูปตัว V เข้ามาทำให้โครงสร้างของตัวรถนะครับมีความแข็งแกร่ง แล้วก็ลดการบิดตัวได้มากขึ้นครับเนี่ยตรงนี้ก็เพิ่มหรือว่าทำให้รถมีการทรงตัวที่ดีด้วยครับ ส่วนอื่นๆนะครับนี่ครับ ช่วงล่างต้องบอกว่าแชสซีก็มีการเปลี่ยนใหม่อยู่แล้ว แล้วก็ช่วงล่างที่เป็นแบบอิสระ MacPherson strut พร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับแล้วก็ช่วงล่างด้านหลังเป็นอิสระปีกนกคู่ครับช่วงล่างแบบอิสระนะครับก็จะเริ่มมาตั้งแต่ในรุ่น 30 หรือว่าในเวอร์ชันที่แล้วนะครับเป็นช่วงล่างแบบอิสระมาก่อนนะครับตอนนี้ก็มีการปรับปรุงในส่วนของแพลตฟอร์มช่วงล่างที่เป็น TNGA นะครับมาผสมผสานกับช่วงล่างแบบอิสระทั้ง 4 ล้อทำให้รถยนต์รุ่นใหม่หรือว่าในเวอร์ชัน 40 รุ่นนี้นะครับมีการขับขี่ที่ดีขึ้นแน่นอนครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับของสเปค ส่วนในเรื่องของเบรกนะครับระบบเบรกนะครับเป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ หรือว่าเป็นแบบจานทั้ง 4 ล้อ มาพร้อมกับระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบเสริมแรงเบรก BA แล้วก็ระบบนะครับกระจายแรงเบรก EBD ด้วยครับ ก็เรียกได้ว่าให้มาครบนะครับในส่วนของเบรก แล้วก็ระบบความปลอดภัยชั้นสูงอย่าง Toyota Safety Sense ในเวอร์ชันล่าสุดหรือว่าในเวอร์ชันที่ 3 เช่นกันครับ ส่วนอื่นๆนะครับในรายละเอียดมีอะไรอีกที่น่าสนใจนะครับด้านท้ายไฟท้ายนะครับดูโดดเด่นมากนะครับ ไฟท้ายก็จะมีกราฟิกที่สวยงามนะครับ แม้ว่าดีไซน์หรือว่าสัดส่วนจะแตกต่างจากเดิมเล็กน้อย โดยเฉพาะระยะฐานล้อนะครับไม่ต่างจากเดิมอยู่ที่ 3 เมตร หรือว่า 3,000 มิลลิเมตรนั่นเองครับรายละเอียดของระยะฐานล้อไม่ต่างจากเดิม แต่ว่ารายละเอียดของสัดส่วนตัวรถแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับมีมิติที่ใหญ่ขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับก็ถ้าดูในรายละเอียดแล้วหรือว่าเปรียบเทียบกับรุ่นที่แล้วต้องบอกว่าแทบจะไม่แตกต่าง แต่ว่าถ้าดูในรายละเอียดของดีไซน์นะครับค่อนข้างจะมีความทันสมัยมากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นชุดไฟท้ายต่างๆ ที่ตกแต่งเข้ามาเป็นกรอบใสด้านในก็จะเป็นกราฟิกไฟแบบ LED ทั้งหมดครับมีความสวยงามมีความทันสมัยครับนี่ครับ โลโก้ด้านหลังก็จะมีอักษรเขียนว่า Alphard ตกแต่งเข้ามา แล้วก็เป็นผิวสีดำเป็นวัสดุสีดำมันนะครับตกแต่งเข้ามานะครับทั้งบริเวณฝาท้ายแล้วก็กรอบด้านบน แล้วก็มีการตัดขอบเป็นโครเมียมทั้งหมดครับนี่ครับ ให้ความหรูหราจริงๆครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีกล้องนะครับมาพร้อมกับเส้นกระยะ แล้วก็เป็นกล้อง 360 องศารอบคันครับ นี่ครับฝาท้ายนะครับ ถ้าใครยังเปิดปิดไม่สะดวก เราก็สามารถมาใช้สวิตช์เปิดปิดบริเวณด้านหลังได้ครับนี่ครับ มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ ฝาท้ายบริเวณนี่ครับไกลๆกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เด็กเล็กหรือว่าสุภาพสตรีก็ใช้งานได้สะดวกครับ เป็นฝาท้ายควบคุมการเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดครับ นี่ครับ พอเรากดค้างไว้นะครับ ระบบก็จะทำการปิดโดยอัตโนมัติเช่นกันครับ นี่ก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ที่ติดตั้งเข้ามาในรุ่น 2.5 HEV Luxury รุ่นนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับนี่ครับ เบาะควบคุมระบบไฟฟ้าที่นั่งแถวที่2นี่ครับสามารถ control แล้วก็ควบคุมได้ง่ายครับเข้าออกนะครับที่นั่งแถวที่2ซ้ายขวานะครับ ควบคุมได้ง่ายทั้งหมดครับ นี่สั่งงานด้วยไฟฟ้าทั้งหมดครับ ถ้าใครนะครับนี่ครับ อยากจะ control ที่นั่งแถวที่2จากบริเวณฝาท้ายก็ control ได้ง่ายเช่นกันครับ เพิ่มพื้นที่เก็บของเพิ่มระยะนะครับในการขึ้นลงรถทั้งซ้ายและก็ขวานะครับ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็ที่นั่งแถวที่3นะครับเป็นแบบปรับพับขึ้นแล้วก็เป็นแบบแขวนนะครับ ดีไซน์ก็เหมือนเดิมครับสำหรับที่นั่งแถวที่3ครับ
ด้านรายละเอียดของเครื่องยนต์นะครับที่ใช้ใน Toyota Alphard และก็ Vellfire ในเจเนอเรชันที่ 4 นะครับเป็นเครื่องยนต์เหมือนกันทั้งหมดเป็นขุมพลังไฮบริดนะครับที่จะมาทำตลาดในบ้านเราเท่านั้นนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.5 ลิตร รหัส A25A FXS นะครับซึ่งเครื่องยนต์เบนซินบล็อกนี้นะครับสามารถรองรับน้ำมันแก๊สโซฮอลได้สูงสุดถึง E10 ครับโดยเครื่องยนต์บล็อกนี้ก็จะให้กำลังรวมสูงสุด 190 แรงม้า และก็มีแรงบิดสูงสุด 238 นิวตันเมตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็จะแบ่งออกเป็น 2 ลูกนะครับสำหรับมอเตอร์นะครับที่เกาะติดกับเครื่องยนต์ด้านหน้า ก็จะเป็นมอเตอร์ 1 ตัว แล้วก็มอเตอร์สำหรับชุดขับเคลื่อนล้อหลังอีก 1 ตัวนะครับที่เรียกว่าระบบ E4 นั่นเองครับ ระบบนี้นะครับก็จะใช้ทั้งใน Toyota Alphard และก็ Vellfire ทุกรุ่นนะครับ 3 รุ่นย่อยก็จะใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ E4 ทั้งหมดครับ ซึ่งชุดนี้นะครับในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะมีกำลังสูงสุด 182 แรงม้า และก็แรงบิดนะครับของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับมีแรงบิดกำลังรวมสูงสุดอยู่ที่ 270 นิวตันเมตรครับ และก็เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็จะให้กำลังรวมสูงสุดมากถึง 250 แรงม้าเช่นกันครับ
ห้องโดยสารมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับสำหรับตำแหน่งคนขับก็ให้ความหรูหราอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มเลยดีไซน์ก็ใหม่ทั้งหมดครับ หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ หน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอขนาด 14 นิ้วที่ตกแต่งเข้ามาเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ ควบคุมทั้งในเรื่องของการปรับระดับแรงลมแอร์นะครับ ควบคุมอุณหภูมิต่างๆ ก็สามารถควบคุมผ่านหน้าจอได้ทั้งหมดครับ ทิศทางแรงลมแอร์นะครับนี่ครับชุดควบคุมแอร์ด้านหน้าด้านหลังก็ควบคุมได้ทั้งหมดครับ ให้ความสุขสบายแล้วก็หรูหราทันสมัยครับ นอกจากนี้หน้าจอตรงนี้นะครับยังสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะครับ มาพร้อมกับ ระบบที่เรียกว่านะครับเป็นระบบเชื่อมต่อเครื่องเสียงระดับ High End ที่เป็นเครื่องเสียงหรือว่าลำโพงแบบ JBL นั่นเองครับ ให้ลำโพงแบบ JBL เข้ามาทุกตำแหน่งทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับนะฮะเรื่องของเสียงเรื่องของรายละเอียดของเสียงนะครับ จัดเต็มแน่นอนนะครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของรายละเอียดมาตรวัดเรือนไมล์มาตรวัดเรือนไมล์เป็นหน้าจอขนาด 12.3 นิ้ว หน้าจอตรงนี้นะครับเป็นหน้าจอ TFT แสดงข้อมูลการขับขี่ มาพร้อมกับ HUD หรือว่าจอ Heads Up Display เป็นจอแสดงข้อมูลขึ้นมาบริเวณกระจกนะครับก็จะแสดงข้อมูลการขับขี่ทั้งหมด รวมทั้งระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่เรียกว่า Toyota Safety Sense หรือว่า TSS 3 นั่นเองครับ ก็สามารถแสดงการทำงานของระบบความปลอดภัยเข้ามานะครับ ระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติก็สามารถแสดงหรือว่าสะท้อนขึ้นมาบนจอนะครับทำให้เรานะครับมองเห็นจากกระจกได้ทันทีครับ นอกจากนี้นะครับในรายละเอียดอื่นๆ มีอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับ ชุดพวงมาลัยปรับควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับแบบสี่ทิศทางนะครับนี่ครับ ปรับแบบไฟฟ้านะครับให้ความหรูหรามากครับ แล้วก็นะครับติดตั้งช่องวางแก้วน้ำนะครับ ขวดน้ำมาให้ด้วยนะครับบริเวณซ้ายขวานะครับบริเวณด้านหน้าคอนโซลนะครับให้ช่องวางแก้วน้ำมาด้วย แล้วก็ชุดคอนโซลต่างๆ ก็ตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นหนังสังเคราะห์นะครับหุ้มมาทั้งด้านบนแล้วก็ด้านข้างด้านหน้านะครับนี่ครับบริเวณเก๊ะบริเวณแผงแดชบอร์ดต่างๆ ก็จะหุ้มด้วยหนังสีน้ำตาลเข้ามา แล้วก็ แผงแดชบอร์ดก็ตกแต่งด้วยลายไม้ด้วยครับสำหรับรายละเอียดของสีนะครับการตกแต่งภายในของห้องโดยสารนะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหนังแบบสีน้ำตาลนะครับ ให้เลือกแล้วก็หนังแบบสีดำให้เลือกรวมทั้งแบบสีครีมนะครับหรือว่าสีขาวให้เลือกครับตัวรถที่เป็นตัวรถสีขาวนะครับตัวรถสีดำในรุ่น Luxury รุ่นนี้หรือว่าในรุ่นท็อปสุดนะครับก็จะมีภายในสีน้ำตาลนะครับให้เลือกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวรถสีเทาก็จะได้ภายในแบบสีดำครับก็จะมีภายในให้เลือกเพียง2สีเท่านั้นครับสำหรับในรุ่นท็อปสุดครับ เนี่ย รายละเอียดอื่นๆก็ให้มาครบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Wireless Charger ของโทรศัพท์นะครับช่องเสียบชาร์จไฟ USB แบบ Type C 2.2 ตำแหน่งครับแล้วก็คันเกียร์ให้ความหรูหรานะครับเป็นคันเกียร์แบบไฟฟ้า e-shifter เข้ามาครับนี่ครับให้ความหรูหราดีครับแล้วก็ในเรื่องของโหมดการขับขี่ก็จะมีทั้ง Eco Mode Normal Mode แล้วก็โหมดการขับขี่ด้วยไฟฟ้าเช่นกันครับก็ถือว่าครบครันนะครับเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับจัดมาเต็มเลยครับ พวงมาลัยก็ให้มาครบนะครับแป้นตรงนี้ก็น่าจะเป็น Curve Mode นะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของการชาร์จกับไฟเข้าสู่แบตเตอรี่ได้มากขึ้นครับรวมไปถึงนะครับการปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญอีกอย่างก็คือในตัวแบตเตอรี่ที่ติดตั้งเข้ามาเป็นแบตเตอรี่แบบนิกเกิลไฮไดเช่นกันนะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของรายละเอียดของแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามีการย้ายตำแหน่งติดตั้งของเดิมนะครับเป็นแบตเตอรี่ที่ติดตั้งเอาไว้บริเวณคอนโซลนะครับนี่ครับคอนโซลด้านหลังเบาะแต่ว่าของใหม่นะครับก็จะเลือกติดตั้งเอาไว้บริเวณนี่ครับด้านใต้ทั้งเบาะฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้านะครับตรงนี้ข้อดีก็คือนะครับช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของตัวแบตเตอรี่ได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับตัวเบาะต่างๆก็จะมีนะครับ ระบบหรือว่ามีนะครับลมเป่าเข้ามานะครับทำให้ไม่ร้อนด้วยครับนะครับแม้ว่าจะมีแบตเตอรี่อยู่ด้านใต้ของเบาะก็จริงแต่ว่าระบบลมเป่าต่างๆที่เป่าเข้ามาทั้งบริเวณคนนั่งแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้านะครับตรงนี้ก็ทำให้เรานั่งได้อย่างสบายแล้วก็ข้อดีของแบตเตอรี่ก็มีอายุการใช้งานที่ทนนะครับเพราะว่ามีการระบายความร้อนที่ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับเบาะควบคุมด้วยไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแล้วก็ชุด control ต่างๆทั้งเบาะด้านซ้ายด้านขวานะครับก็สามารถ control ได้ทั้งหมดครับนี่ครับ ปรับควบคุมได้ไฟฟ้าทั้งหมดครับตรงนี้ก็ให้ความสะดวกสบายนะครับสามารถ control จากผู้ขับได้ทั้งหมดครับ เบาะนั่งแถวที่2นะครับเชื่อว่านักธุรกิจหรือว่าหลายท่านที่จ้องที่จะซื้อ Toyota Alphard Vellfire รุ่นใหม่อยู่นะครับอยากรู้เหมือนกันว่าด้านหลังมันกว้างแค่ไหนนั่งสบายแค่ไหนนะครับต้องบอกว่านั่งสบายแล้วก็ให้ความหรูหรามากครับพื้นที่ legroom นะครับกว้างขวางสบายมากๆแล้วก็การตกแต่งของเบาะนะครับเบาะไฟฟ้ารุ่นใหม่ดูดีไซน์ของเบาะครับ ให้ความหรูหราจริงๆครับเบาะชุดนี้นะครับ ปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดตัวดันน่องต่างๆรองน่องต่างๆนะครับควบคุมด้วยไฟฟ้าทั้งหมดครับ ชอบเลยถ้าใครได้ใช้ได้ลองขับนะครับรุ่นนี้ถือว่าแจ่มมากครับนอกจากนี้นะครับนี่ครับด้านข้างเปิดขึ้นมาก็จะเป็น นี่ครับ ถาดสำหรับ นั่งทำงานได้นะครับแล้วก็นั่งวางขนมเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้ก็สามารถวางได้ด้วยครับ เป็นถาดเป็นอุปกรณ์นะครับที่ตกแต่งเข้ามาครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำช่องวางขวดน้ำนะครับ1จุดเช่นกัน นอกจากนี้นะครับเบาะควบคุมด้วยไฟฟ้าซ้ายขวาแล้วนะครับบนเพดานก็จะเป็นกระจกซันรูฟให้มานะครับสองฝั่งนะครับเป็น panoramic sunroof ขนาดใหญ่นะครับกระจกตรงนี้ก็จะเป็นกระจกกรองแสงทั้งหมดแล้วก็ละเอียดนะครับตรงนี้ก็ให้ความหรูหราจัดเต็มครับเพราะว่าช่องแอร์เลื่อนลงมาตรงกลางหรือว่าปกติแล้วนะครับเคยติดอยู่บริเวณเสานะครับเสา B เสา C ต่างๆก็จะเป็นช่องแอร์แต่ว่ารุ่นใหม่นะครับติดตั้งช่องแอร์บริเวณตรงกลางเข้ามาเหมือนกับนี่ครับนั่งอยู่บนเครื่องบินหรูๆครับเนี่ย มีชุดควบคุมให้มาครบนะครับ นี่ครับ ชุดควบคุมกระจกหรือว่าที่ควบคุมกระจกต่างๆก็มีทั้งด้านบนแล้วก็ด้านข้างครับซันรูฟนะครับเปิดปิดแบบสไลด์ด้านข้างให้ความหรูหราเลยครับม่านมีม่านเปิดปิดนะครับนี่ครับม่านกระจกด้านข้างก็ให้ความหรูหราครับ เป็นม่านเข้ามาทั้งหมดครับหรูหราเลยครับ ทั้งม่านแล้วก็ชุดควบคุมกระจกต่างๆนะครับต้องบอกว่าจัดเต็มมากครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะพูดอีกอย่างก็คือมือจับประตูบริเวณเสาซีตรงนี้นะครับที่ติดตั้งเข้ามาต้องบอกว่าดีมากๆนะครับเรียกว่าเป็นมือจับที่มีขนาดยาวแล้วก็ทำให้เรานะครับหรือว่าผู้ใหญ่นะครับรวมทั้งเด็กเล็กนะครับสามารถก้าวขึ้นลงรถได้อย่างสบายนะครับเด็กเล็กก็นะครับระยะตรงนี้นะครับสามารถจับขึ้นลงรถได้ด้วยครับแล้วก็ผู้ใหญ่ขึ้นมาคนตัวสูงตัวเตี้ยนะครับสามารถ ขึ้นลงรถได้อย่างสบายครับ ค่อนข้างใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดจริงๆครับ นี่ สบายมากครับนอกจากนี้นะครับสิ่งที่อยากจะพูดอีกอย่างนะครับเสียงรบกวนผู้โดยสารของ Toyota Alphard รุ่นใหม่นะครับก็มีระดับเสียงรบกวนที่เงียบลงมากต้องบอกเลยนะครับว่าทำไมมันถึงเงียบนอกจากจะติดตั้งวัสดุซับเสียงแล้วนะครับกระจกด้านหน้าก็จะเป็น acoustic glass รวมถึงนะครับการติดตั้งนะครับ ยางขอบประตูแบบ2ชั้นนะครับถ้าใครได้ดูรายละเอียดยางขอบประตูนะครับ ด้านนอกก็ใส่แบบชิ้นใหญ่เข้ามาแล้วนะครับด้านบริเวณประตูทั้งหลายก็ติดตั้งยางเข้ามาอีกชุดครับ แล้วก็นี่ครับบริเวณกรอบ ประตูด้านนอกก็ติดตั้งชิ้นยางเข้ามาอีกชุดเช่นกันครับนะฮะ เป็นยางขอบประตูขนาดใหญ่นะครับที่ติดตั้งเข้ามานะครับตรงนี้แน่นอนนะครับว่าเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารต้องบอกว่าเงียบลงถึง 12 เดซิเบลด้วยกันครับ เงียบมากนะครับถ้าเทียบกับโฉมที่แล้วหรือว่าเทียบกับรุ่นที่แล้วนะครับ เงียบลงอย่างชัดเจนครับ ประตูด้านหน้าก็เช่นกันนะถ้าใครได้มาดูรายละเอียดนะครับ ขอบประตูด้านหน้าก็ติดตั้งยางขอบประตูเข้ามาทั้งหมดครับ บริเวณขอบประตูด้านหน้าแล้วก็นะครับ บริเวณโครงสร้างตัวรถก็ติดตั้งยางขอบประตูเอาไว้อีกชั้นครับ เนี่ย เป็นยางขอบประตูแบบ2ชั้นซึ่งรายละเอียดตรงนี้นะครับทำให้เสียงภายในโดยสารมันเงียบลงถ้าเทียบกับโฉมที่แล้วครับ Alphard 2.5 HEV รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นรองท็อป เมื่อกี้เราก็ได้ดูในรุ่นท็อปมาแล้วนะครับว่ามันน่าสนใจอะไรบ้าง รุ่นรองท็อปนะครับราคาคาดการณ์ก็น่าจะอยู่ที่ 4 ล้านต้นๆนะครับมาดูรายละเอียดนะครับจุดที่ต่างเหมือนกันนะครับตั้งแต่โลโก้เลยนะครับ ของเดิมที่เป็นโลโก้ Alphard นะครับของใหม่ก็เป็นโลโก้ Toyota แล้วก็กระจังด้านหน้าก็มีดีไซน์ที่คล้ายกันทั้งหมดครับจุดที่มีดีไซน์แตกต่างกันชัดเจนนะครับก็คือล้อนะครับ ล้อรุ่นนี้หรือว่าในรุ่นเริ่มต้นนะครับ 2.5 HEV ของ Alphard ก็จะเป็นล้อขนาด 17 นิ้วมาพร้อมกับยาง 225 65 R17 ครับ ลวดลายแตกต่างกันไปนะครับรุ่นนั้นก็จะสปอร์ตขึ้นจุดที่มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของโครงสร้างที่เป็น TNGA นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับโครงสร้างเปลี่ยนใหม่รวมทั้งนะครับในเรื่องของจุดที่เป็นการดามแชสซีระหว่างบริเวณเสา B แล้วก็เสา C นะครับเป็นแชสซีรูปตัว V นะครับตรงนี้ก็มีการดามหรือว่าปรับเปลี่ยนเข้ามาทั้งหมดครับไม่ได้ขาดหายไปนะครับในส่วนของ Alphard ก็จะแตกต่างในเรื่องของออปชันและก็ฟีเจอร์เท่านั้นเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นหรือว่าเป็นรุ่นรองท็อปครับ ตัวรถสีดำนะครับตอนนี้นะครับ Alphard ในบ้านเรานะครับที่จำหน่ายโดย Toyota Motor ประเทศไทยก็จะมีทั้งหมด 3 สี สีขาวสีดำแล้วก็สีเทาครับนะ สีภายในหรือว่ารูปแบบของการตกแต่งภายในก็จะแตกต่างกันไปใน Alphard นะครับรุ่นท็อปหรือว่าใน Luxury นะครับก็จะได้สีภายในเป็นสีน้ำตาล สีดำแล้วก็สีครีมให้เราเลือกนะครับตรงนี้ก็ตามสีตัวรถครับ ส่วนด้านในห้องโดยสารนะครับเหมือนกันไหมนะครับถ้าเราจะดูรายละเอียดของห้องโดยสารแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีห้องโดยสารที่ แตกต่างกันไปบ้างเพราะว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นราคาต่างกันเป็นแสนเหมือนกันนะครับแต่ว่าในเรื่องของดีไซน์ไม่ต่างกันนะครับดีไซน์ก็เหมือนกันนะครับชุดตกแต่งต่างๆนะครับ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นการตกแต่งแบบ two-tone เข้ามาแล้วก็ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำก็ให้มาครบครับทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายครับนี่รายละเอียดถือว่าใกล้เคียงกันนะครับพวงมาลัยปรับไฟฟ้าเหมือนกันนี่นะครับ ปรับด้วยไฟฟ้าเหมือนกันแล้วก็ชุดควบคุมระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่เรียกว่า Toyota Safety Sense ในเวอร์ชันที่ 3 ก็ให้มาเหมือนกันทั้งหมดครับ ชุดเครื่องเสียงเป็นหน้าจอขนาดใหญ่มาพร้อมกับลำโพง JBL นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันทั้งหมดครับหน้าตาของเครื่องเสียงนะครับก็สามารถรองรับการเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะครับชุดแอร์ชุดควบคุมแอร์ต่างๆก็ Built-in นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ 14 นิ้วทั้งหมดครับรองรับทั้งแผนที่นำทางนะครับแล้วก็การควบคุมนะครับระบบต่างๆก็สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งหมดครับ ชุดแอร์เป็นแบบหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับแยกส่วนการทำงานซ้ายขวานะครับรวมทั้งควบคุมชุดการทำงานของแอร์ด้านหลังด้วยครับ มีความสะดวกสบายในเรื่องของการใช้งานนะครับวิวกล้องและก็มุมมองต่างๆก็ติดตั้งเข้ามาครบครับ ไรของพวงมาลัยนะครับให้ความหรูหราดีระบบการทำงานต่างๆก็นะครับต้องบอกว่าจัดเต็มนะครับให้มาครบช่องเสียบชาร์จไฟ USB Type C นะครับ 2.2 ตำแหน่งให้มาหมดนะครับ ระบบชาร์จโทรศัพท์มือถือหรือว่า Wireless Charger นะครับให้มาด้วยนะครับนี่ครับ ก็ถือว่าภาพรวมละเอียดนะครับในเรื่องของความหรูหราฟังก์ชันฟีเจอร์ให้มาหมด ชุดเกียร์ eCVT ตรงนี้นะครับก็ให้มาครบนะครับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับโหมดการทำงาน ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode มาพร้อมกับ EV Mode ให้เลือกด้วยครับ EV Mode นะครับก็ไม่น่าจะขับได้ไกลมากนะครับ ตรงนี้ก็ใช้ในระยะทางสั้นๆ เท่านั้นครับ ก็จะมีเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับจัดเต็มนะครับ ความหรูหราต้องบอกว่าจัดเต็มจริงๆครับ แล้วก็นี่ครับ ชุดควบคุมตรงนี้ก็เหมือนกับในรุ่นท็อปนะครับ สามารถควบคุมการทำงานของเบาะนั่งด้านหลังได้ด้วยครับ ส่วนเบาะนั่งนะครับนี่ครับแตกต่างกันมากไหมนะครับ เป็นเบาะนั่งปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าเหมือนกัน แล้วก็คันนี้นะครับเป็นภายในสีเบจนะครับ บางท่านก็บอกว่ามันจะเปื้อนง่ายไหมนะครับ บางท่านก็กลัวว่ามันจะเปื้อนง่าย หรือว่าบางท่านก็ไม่ชอบ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าสีแบบนี้นะครับ มันดูผู้ดีดูหรูหราดีครับ ก็สามารถปรับได้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับถ้าเราจะดูรายละเอียดแล้วนะครับ แตกต่างกันไปแน่นอน เพราะว่าในรุ่นท็อปหรือว่าในรุ่น Luxury นะครับ ชุด control ต่างๆ ก็มีความหรูหราใหญ่โตมากกว่า แล้วก็ด้านข้างก็สามารถเปิดออกมานะครับ เป็นที่ทำงานหรือว่าวางโน้ตบุ๊กวางแล็ปท็อปได้ด้วยครับ ตรงนี้ก็แตกต่างกันไปในเรื่องของฟีเจอร์นะครับ คันนี้ก็ไม่ได้ติดตั้งเข้ามา ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำแล้วก็ชุดควบคุมตัวเบาะชุดควบคุมการสั่งงานต่างๆเท่านั้น แต่ว่าก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ทั้งในรุ่น Luxury แล้วก็ในรุ่นเริ่มต้น 2.5 HEV ครับสำหรับ Toyota Alphard รุ่นนี้ ในรุ่นท็อปสุดนะครับก็จะให้ระบบฟอกอากาศทั้งตอนหน้าและก็ตอนหลัง เรียกว่าให้ระบบฟอกอากาศมาทั้ง 2 ตอน แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้หรือว่าเป็นในรุ่น 2.5 HEV ก็จะมีระบบฟอกอากาศเฉพาะผู้โดยสารแถวที่ 2 เท่านั้นครับนะแตกต่างกันไปครับสำหรับฟีเจอร์เล็ก ๆ น้อยๆ เช่นเดียวกับลำโพงที่ติดตั้งเข้ามาหรือว่าเครื่องเสียงนะครับลำโพงติดตั้งเข้ามาเป็นแบบ JBL 15 ตำแหน่งครับนะเรียกว่าในเรื่องของรายละเอียดเสียงนะครับพรีเมียมแน่นอนสำหรับ Toyota Alphard รุ่นใหม่ครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของ All New Toyota Alphard รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ทั้ง 2 รุ่นในรุ่นท็อปและก็ในรุ่นรองท็อปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2.5 HEV Luxury แล้วก็ 2.5 HEV ครับ ทั้ง 2 รุ่นนะครับก็ได้เห็นรายละเอียดเอาไว้อย่างครบถ้วนแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ